นี่ไง
เดี๋ยวลูกค้าเช็คตั๋วก่อนนะคะ นิทรรศการผู้ใหญ่ห้าเด็กสองค่ะ บัตรชมดาวผู้ใหญ่ห้าเด็กสองค่ะ
เออ
ตัวดาวเข้าก่อนเวลา สิบห้า นาทีนะคะนิทรรศการเดินชมได้เลยนะเพราะว่าถ้าออกมาจากจากชมดาวแล้วฝั่งนิทรรศการก็จะปิดพอดีนะคะปิดสี่โมงเย็นค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะบ่ายสามโมงจิดูดาวหรือเปล่าคะ ฮะ
เรียบร้อย
ดาวอย่างเดียวผู้ใหญ่กี่
แม่ อ่าหมุนเลยลูก แล้ว วิภาพมันภาพมันในนี่นะเนี่ย ภาพมันเคลื่อนไหว นี่ไงไอ้นี่มันก็มันเป็นกระจก อ๋อนี่ไงเขาวงล้อภาพติดตา ตรงนู้นนะ
Sold out. Right now, only the ticket for the science exhibitions are available. We apologize for the inconveniences and thank you for your
เอ้ยระเบาไปแรงๆดิแรงๆเฮ้ยนั่นไงลงแล้วไง ไม่เป็นไรเอาลูกไหนลงก็ได้ลองยิงดิลองยิงดิ ไหนไหนเอาลูกไหนยิงก็เอาลงลูกไหนลงก็ได้อะ เฮ้ย <laughs> เราต้องอ่านก่อน
ใช้มือซ้ายจับแกน
ใช้มือซ้ายจับแกน
มือขวาจับล้อ
อ่ามือขวาจับวงล้อ อ่าลองหมุนซิมันเป็นจะเป็นยังไง ให้ปล่อยลง อ้าวแล้วมันอยู่ได้ไงอ่ะดูดิ
ตีตาย
ตีตาย
ตายต่อต่อ
อ่า
เอาอะไรเอาไหม
ช้าช้า
โอ้ยไปบุญ
<laughs> อ่าไป สองสาม เอาไหมไหม นี่ไง อ่ะ ได้ยินไหม ไหนไหน
ทำไมข้าไม่เห็นได้เลย
เออ เออกบหน่อยห้องหน่อยไง
ทายเลขวันเกิดของเพื่อนในตาราง
คือยังไงอ่ะทายกดปุ่มสตาร์ทอ้าวกดเลยอ้าวเต้นแล้วเอาได้กี่คะแนนครับตังเอา เขาตังเหยียบได้ไหมเนี่ย กี่คะแนนได้กี่คะแนนโอ้โห เก้าสิบคะแนน
สี่สิบหรือเปล่า
แล้วละสี่สิบ มาสิลูกมานี่ ยาเสพติดให้โทษนี่ไงเขาจำลองมาให้ดูนี่ไง ยาบ้า ยาไอ นี่ไง
เอาเขาใส่หลอดไว้หลอดยาบ้า
เออ
ในหลอดตึง
นี่นี่อะไรนี่กระดาษเมาเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ยกระดาษเมาเนี่ย ไอ้นี่ยาเค อุโมงค์ยาสลบเว้ยอุโมงค์ยาสลบ
โอ้เวียนหัวเลย
ไหนไปดิอุ้ย มาหยุดทำไม หอยมันเป็นไอ้นี่เฉยๆเขาเขามันไม่ใช่มียาสลบเขาบอกว่าโทษมัน
ไปนอกหุ่น
เฮ้ย เฮ้ยสะพานมันไม่สะพานไม่เอียงแต่ไอ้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 ตัวนี้มันหลอกเรา มันหลอกว่ามันเอียงเฉย
เหมือนมันจะล้ม
เออเหมือนมันจะล้มไป เออการเดินทางยากลำบากนี่ไงอุโมงค์
นี่นี่มือข้างเนี่ย นี่ตั้งเลยอันนี้ ไปเลย จิ้มมีจิ้มนั่นน่ะ เร็วมันมาแล้วมันมาแล้วแม่ไม่มาแล้วแม่ไปไหนแม่ไปไหน แม่ไปไหน
นี่เลย
นี่ amethyst นี่ rose quartz
ถามแม่เลยแม่รู้ทุกอย่างเรื่องหินเนี่ย
ห้ามจับกระจก
เออหินอัญมณีนี่ไง โอ้ย โอ้เบอร์เริ่มเลย สังกะสี หอยฝาเดียว ยังอยู่โอ้สองร้อยปี อุ้ย เหมือนโลกในอนาคตเลยโอ้จะทะลุมิติแล้วทะลุมิติเขาตังเหมือนจะทะลุมิติเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้นี่ไงท้องทอดออกมาเบบีนี่ โอ้นู่นไงหลอดไฟเห็นไหมนั่น ผลิตหลอดไฟ โอ้นี่ไงมันล่าระบบนิเวศ เออเย็นว่ะ อุ้ย อ้าวอุ้ย
มันยังไม่หมดแรงมันยังไม่หมดแรง
อุ้ยมีตัวอะไรด้วยเมื่อกี้มีตัวอะไรด้วย โอ้ยแมงมุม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  เป็นไงทีโออันนี้อะไรเนี่ย โอ้เก็บขยะเร็วเก็บขยะลงนี่ไงเก็บตุ๊บแน่เก็บขยะ